คนแรก
แล้วจูก็จะบังเอนจอยทีเนี้ยโอเค
อ่ะอันนี้นะ อ่า
อันนี้ได้
อ่ามิติใหม่เวอร์
ได้เลย
เริ่ม
ตื่นเต้นมาก
ได้ไหมคะคุณแม่
สวัสดีค่
มือเย็นอีกแล้ว
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากพี่ชีวินก่อนเป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากวันนี้ก็เป็นวันแบบ Final EP แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แฟนๆให้การตอบรับกับซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักแบบเยอะขนาดนี้มากๆอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็นอกจากพี่ชีตื่นเต้นแล้วน้องๆสองคนก็น่าจะตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน
เรียกได้ว่าตอนนี้มือเย็นเฉียบเลยอะ
ใช่ เออ
เย็น
จริง
ถามแบบการเดินทางมาจน ตรงนี้เราแบบคาดหวังเลยว่ามันจะแบบเป็นอะไร
ถ้าเกิดสมมุติว่าตอบว่าแบบว่าคิดภาพนี้ไว้อยู่เราจะดูมั่นเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไอ้เราฝันได้เราฝัน
เราฝันได้เราเห็นว่าโอเคแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้จะต้อง มีภาพนี้แหละมีวันนี้แหละอะไรเงี้ยแต่แบบว่าสิ่งที่เราคิดไว้ มันเร็วมากมันเหมือนเพิ่งเรายังเพิ่งออกกองกันวันแรกอยู่เลยแต่ตอนเนี้ยเป็น EP 10แล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากเขาบอกว่าการที่เรามีความสุขกับอะไรมากๆเวลามันจะผ่านไปเร็ว
อย่างมันจะผ่านไปเร็ว
คุณได้รับกระแสตอบรับตั้งแต่ ต้นๆเลยพี่ชีกับการมากำกับแบบ GL
โอ้โหจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะเพราะว่าเราเป็นแบบว่าเหมือนน้องใหม่ ในสนาม GL ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support พวกเราเยอะขนาดนี้ก็เป็น GL เรื่องแรกของ Copy Bangkok ด้วยก็ ดีใจแล้วก็ฝาก ทุกคนด้วยว่าอาจจะมีเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4หรือจะเป็นแบบคู่นี้ไหมหรือจะเป็นคู่อื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อันนี้ทำไมหรือเปล่า อาคุณเนี่ยเอ็นมาเป็นไงวะ
ค่ะก็เดินทางมาถึง EP 10แล้วเราก็ดีใจมากๆแล้วค่ะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้พอหนูมาอยู่ในสถานที่นี้แล้วหนูรู้สึกว่าโหคนรักเราแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆอย่างที่พี่ชีบอกว่าการเดินทางมันเร็วมากเพราะว่าเรามีความสุขมากจริงๆระหว่างการเดินทางค่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรแต่ว่าเราก็ได้การ support ที่ดีจากพี่ๆแฟนคลับพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด
ของจูน เรียกได้ว่ามัน ภูมิใจ กับทีมงานภูมิใจกับตัวเองด้วยที่เฮ้ยวันนี้เราเดินทางมาถึง Final EP แล้วเราไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีพี่ๆสื่อ แล้วก็จะมีพี่ๆแฟนคลับที่รักเราเยอะมากขนาดนี้จริงๆถือว่า สำหรับจูนจูนว่ามันเร็วมากเลยอะแบบที่พี่ชีบอกค่ะเวลาแห่งความสุขมันมักจะผ่านไปเร็วเสมอแต่เชื่อว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างให้ติดตามค่ะ
เรียกว่าการถ่ายทำตอนถ่ายทำก็แบบถ่ายทำแบบเข้มข้นมาก มันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนถ่ายทำไปที่บอกว่าเราต้องออกกองทุกวันทุกวันแล้วจนแบบวันนี้พอมันออกมาแล้วก็มาถึง บทสุดท้ายของซีรีส์แล้ว
จริงๆคิดถึงนะอย่างพี่กับพี่ชีอย่างเงี้ยก็จะคุยกันตลอดว่าแบบแกนึกถึงวันออกกองเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้แบบวัน Final EP แล้วอ่ะทุกคนเต็มที่นะก็จะให้กำลังใจกันตลอดค่ะใช่
อืม
ค่ะก็จริงๆมันก็เป็นบรรยากาศที่พวกเราก็คุ้นชินกันมาตลอด แต่บรรยากาศนี้มันเป็นบรรยากาศใหม่มากๆสำหรับหนูสำหรับพี่จูนแล้วก็สำหรับพี่ชีมากๆค่ะ
ไม่พี่ชีเขาเป็นผู้กำกับใหญ่อยู่แล้ว
เออ
น้องเคยพูดว่าตลอดในวงการ10 ปีที่หนูเข้ามานี่เป็นกองที่หนูจะจดจำไปตลอดชีวิตเพราะหนูไม่เคยทำงานเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ตลอดชีวิต
อันนี้ก็สุดคุณเคยแบบของตอนนี้เคยหนักสุดคือ เริ่มกี่โมงจบกี่โมง
โอ้อันนี้ต้องบอกเลยว่ากองพี่ชีเขาเริ่ม6 โมงแล้วก็4 ทุ่มเลิกเป๊ะมากเวลาเป๊ะมากๆค่ะ
เพราะว่าสถานที่บอกให้เลิก
<laughs>
เรียกว่าแบบว่าคือหนักในทุกๆวันที่ทำงานพี่ชีเป็นยังไงบ้างแบบว่ากลับมาทำอะไร
โอ้ก็ ดีใจค่ะดีใจซึ่งเป็นสถานที่ที่มาทุกครั้งแล้วก็แบบว่าจริงๆนอกจากแบบ เราว่าการที่มาที่นี่อะไรเงี้ยมันได้พลังจากพี่ๆแฟนๆพี่ๆสื่อทุกคนอะไรเงี้ยมันเติมไฟในการทำงานในเรื่องต่อๆไปของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอาจริงๆก็คิดว่าการมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นไฟในการสำหรับ Enjoy June มากๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็มีการคุยกันตั้งแต่วันนี้ที่เดินมาเหยียบอะไรเงี้ยน้องๆสองคนก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบ ที่หนูเคยมาแต่รอบสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราคือเหมือนว่าวันเนี้ยเป็นวันที่แบบว่าหนูได้มายืนบนเวทีแล้วอะไรเงี้ยหนูแบบตื่นเต้นกับมันมากๆเลยอะไรเงี้ยก็
ใช่
หนูว่าภาพนี้เป็นภาพที่น้องอาจจะไม่ได้เคยคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่จะมาอยู่แต่วันเนี้ยมันเป็นความประทับใจของน้องแล้วคิดว่าภาพอื่นๆที่แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพประทับใจของน้องไปอีกแบบหลายๆภาพอะไรเงี้ย
เนาะปกติเราเป็นแขกรับเชิญวันนี้เราเป็นงานของเรานะคะเป็นยังไงเราจะ spoil ยังไงบ้างกับวันนี้ที่แฟนๆจะต้องมาเจอ
โอ้วันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เยอะมา ก
เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรอเจอพวกเรา เราก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมันเหมือนระหว่างทางเราก็เห็นแอบเห็นพี่ๆบางคนเดินทางมาไกลมากๆค่ะที่จะมาเจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้มาเจอพี่ๆทุกคนค่ะ
ค่ะก็ เรียกได้ว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็มใช่ค่ะ
อืม
ถามพี่จูนแบบพี่จูนชินหรือยังปกติต้องเป็นพิธีกรแต่วันนี้คุณจะเป็นคนถูกสัมภาษณ์ ชินหรือยัง
ไม่ชินเลยคือ จูนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน หมายถึงแบบเนี่ยขนาดมีพี่ๆมากล้องเยอะขนาดนี้กลับมาเยอะขนาดนี้มันก็ยังไม่ชินนะคะเพราะว่า ตัวจูนเองเป็นคนตื่นเต้นกับสิ่งที่จะได้เจออะไรในแต่ละวันอยู่แล้วใช่ค่ะเรียกได้ว่าตื่น <laughs> ตื่น
อืม
ก็ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้วเนาะ
มากตื่น ไม่ตื่นอันภาษาอีสานก็ตื่นแบบว่ามันตื่นเต้นตกใจ
ตกใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออ
แล้วพี่เราจะต้องเจอกับอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เราร้องไห้ไปแล้วนะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
มันยังไงสิ
EP 10 EP 10
ไปทะเล
ก็ ฮะ
เฮ้ยมีซีนทุกคนรอคอยนะคะ
อ่
อ่
อ่า
า
า
ใช่เพราะว่าพอเราปล่อย trailer ไปทุกคนแอบ cap ซีนนั้นม่า
ใช แล้ววันนี้ก็จะเป็นภาพมิติใหม่ๆที่น้องๆจะได้ดูแล้วก็ react ไปพร้อมๆกับแฟนๆอ่ะให้
จริ ง
spoil นิดนึงเพราะอีกไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้ดูละ
ค่ะ
โอ้
ค่ะก็ EP 10ก็เป็น EP ที่ ไม่แน่ใจว่าคุณลินอ่ะจะตามหาเข็มเจอไหมและไม่แน่ใจว่าเข็มจีราเขาจะใจอ่อน
อืม หรือเปล่า
หรือเปล่าค่ะ
เออ
หรือจริงๆเขาไม่เคยใจแข็ง
อุ้ย
เอ้ย ไม่แน่นะ
เออ คนรอคอยให้คุณแบบว่าเข็มจีราเล่นตัวบ้าง
อ
ใช
นะคะ
ื
่
ม ก็เป็นกำลังใจให้แพนนลินด้วยนะคะว่า จะตามไปง้อเขมจิราได้สำเร็จหรือไม่อืม
อื ม
พี่มีอะไรอยากฝาก
เออจริงๆก็ขอขอบคุณดีกว่าค่ะขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณแพลตฟอร์มขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่ผิดหวังเลยที่เลือก Enjoy June มาแล้วก็ เออขอบคุณทั้งสองคนที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ อยู่ใน ภาพที่เราคิดไว้ขอบคุณที่ทุกคนเห็นในสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกเราคือเบื้องหน้าที่จะออกมาขอบคุณอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็มีความตั้งใจของทีมงานหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของผลงานชิ้นนี้ของพวกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support Enjoy June แบบนี้ตลอดไปหรือว่า support ซีรีส์ที่พวกเรากำลังจะทำหรือว่าตัวผลงานอื่นๆด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอยากให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักแล้วก็ขอให้เป็น ความประทับใจของทุกคนและความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เนี่ย
ค่ะก็จริงๆวันนี้มันเหมือนเป็นการซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักจบลงแต่หนูว่าความรักที่พี่ๆมอบให้พวกเราหนูว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่หนูจดจำไปทั้งชีวิตเลยค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่คอย support พวกเรามาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 Final EP วันนี้ค่ะก็ขอบคุณมากๆที่ คอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราตลอดแล้วก็ทำให้พวกเราถูกค้นพบ วันนี้ค่ะ ขอบคุณมากจริง
ค่ะ
ไม่ร้องน้องไม่
อย่าให้นะ
ยังไม่ทันได้ขึ้นเวทีเลยนะคะ
ร้อง
<laughs> ค่ะก็จูนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่คอย support Enjoy จูน support ทีม Copy A มาโดยตลอดนะคะ วันนี้ คิดว่า น่าจะเป็นวันที่จูนจะจดจำไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาค่ะ อยู่ในวงการมา10กว่าปีอะ หนูไม่เคยมีแฟนคลับ เลย ใช่ เรารู้สึกว่า ไม่อยากจะเชื่อแบบไม่เคยคิดว่าจะมีคนแบบรักแล้วก็เอ็นดูเยอะขนาดนี้ค่ะ ใช่ ขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดู Enjoy จูนนะคะ ก็ หนูพูดรู้เรื่องใช่ไหมอ่ะ
รู้เรื่อ
รู้เรื่อง
ง
หนูฝาก ติดตามต่อให้ลินไม่มีวันรักเนี่ยจะจบลงแล้วแต่เชื่อว่า
จบลงไปแล้ว
Enjoy จูนยังคงอยู่ค่ะ ฝากพี่ๆ support หนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
เธอเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเมื่อกี้เลย
ครับผม เออ
พี่จูนจะร้องไห้แล้ว
คืออย่าเพิ่งสี่มันยัง
อ๋อ
ใช่
พี่จูยังไม่เริ่มงาน
ไม่
พี่จูนยังต้องสวยทั้งวันเลยนะวันนี้
เลย โอเคถ่ายรูปนะครับ บังหน้าบอส ครับผม ยังไม่ได้โพสเลยแม่
หมู่บ้าน นะคะก็หมู่บ้านนะคะ หนึ่งสองเจ็ดห้าไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ
ต้องพ้อยขาด้วยต้องพ้อย
โอ้จุดพอยต์อุ๊ยพี่มาจับโพสหนูอ่ะ โคตรจะสตรอเบอรี่ชีสเค้กเลย
เออ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ เออค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะ
ฟังแล้วตลก
บังหน้าน้องเลยบังไปเนาะ
นี่ครับ ตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะ ใช่ใช่ ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
เราเกิน
จูนเหรอ
ฉัน
อ๋อ เขามาตอบเราเขาค่อย
หรือว่าพี่เขายังไม่ปิด
ตัวอะไรกับตัวไง
พี่เขาไม่เอาเสียงพี่จูนไปเถอะ
โอเค
อ๋อลืมเนาะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเนาะ
โอเคพี่ชีขอบคุณค่ะ
พี่ขอวางไมค์นะลูก
ครับผม
ไปที่ โอ้
ไปค่ะ จริงๆแล้วก็ลุกมาด้วยทุกวัน
ได้ครับ
ถ่ายรูปก่อน
วันนี้ปั๊บ
ตัวอะไรกับตัว
ถ่าย มันมีอะไรนะพี่ตูนเรา ได้
ปั๊บไปก่อนปั๊บก่อน
คอนแทคเลนส์มันกลืนเข้าไปแล้วเพราะมันชอบน้ำไงเนอะ
อ้าว
อ๋อใช่
แล้วตาคุณก็ไม่แห้งเลย
เรา เราคอนแทคก็ดูดน้ำตาไปเลย
ใช่ เพราะตามันแห้งก่อน
แต่ถ้าเราให้
ของใครอ่ะ ไหน
อืม
ไป
มัน
ซ้ายหนู
โอเค
อ๋อพี่จะต้องขึ้นหน้านิดนึงหนูต้องขึ้นหน้าอ๋อ
ที่ได้อยู่
ใครว่า
โทษนะลูก
ครับ นั่นค่ะ
เอียงๆไป
ฟิล
ดีกว่าไม่มีไม่อยู่ นะลูกนะ ไปค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงแบบจับมือกันมาจนถึงตอนนี้ละ
ประมาณ
ก็ดีใจค่ะอย่างที่พี่จูนบอกว่าเราอยู่ในวงการมา10 กว่าปีค่ะเราเป็นมาแทบจะทุกอย่างแล้วเป็นทั้งพิธีกรนักแสดงรับทุกบทบาทอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพอมาถึงวันนี้มันก็เป็นอะไรที่
อืม
มันคาดมันเลยฝันเราไปเยอะมากๆค่ะแล้วก็
อืม
ขอบคุณพี่จูนจริงๆวันนี้ที่เดินมากับหนู
ก็ขอบคุณ Enjoy เหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าน้องเป็น partner ที่ดี เป็นน้องที่ดีขอบคุณ Enjoy ที่เชื่อในตัวพี่ แล้วก็ คอยแบบ support ซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ใช่ รักหนู อืม
อะยังไงเป็นไปยังไงที่คนบอกว่าอุ้ยคุณนี่แบบใช้หมาเด็กสุดๆเลย
<laughs> ก็หนูก็น่าจะมีความซนนะคะพี่ๆเขาก็เลยเห็นว่าเราน่าจะเป็นหมาเด็กเพราะหนูเป็นคน
ความซน
hyper มากในชีวิตจริงเราก็ค่อนข้างที่จะ hyper แล้วก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งๆเหมือนสมาธิสั้นค่ะทุกคนก็เลยน่าจะเห็นว่าเราแบบเป็น type หมาเด็ก ในตัวเขมจิราก็ดูเหมือนเราด้วยเลยค่ะ
พี่ตูนไงคะหลายคนบอกว่าบอกลินนี่มุกปิดทุก EP คุณเคยเห็นแฟนๆตัดคลิปมาบ้างไหม
จริงๆก็ดูตลอดหมายถึงว่าเราจะเห็นทุกการแชร์ทุกโพสต์เลยค่ะใช่ก็ดีใจที่เราเป็นแพรนลินที่ตรงปกที่ทุกคนแบบว่าภาพฝันเอาไว้ว่าตัวแพรนลินจะเป็นแบบนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้รับบทนี้
เราทำกันการบ้านกับมันหนักไหมหรือว่าเราต้องวาง เป็นตามที่เราแบบ
โห จริงๆเรียกได้ว่าเราเวิร์กช็อปค่อนข้างหนักค่ะคือในแต่ละ แต่ละวันที่จะต้องออกกองใช่ไหมคะสมมติว่าออกกองวันศุกร์วันพฤหัสอย่างเงี้ยกับวันพุธเราจะต้องมาเวิร์กช็อปกันเพื่อทำการบ้านว่าวันที่จะถ่ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะต้องถ่ายซีนไหนบ้างแล้วก็ต้องทำการบ้านแล้วต่อ dialogue กันปรับอารมณ์ปรับ mood ให้มันเป็นแบบให้ตัวแพรและลินกับเขมจิราเข้าสิง ใช่ค่ะเพื่อวันที่อยู่ในกองเนี่ยมันจะได้จูนติดง่ายๆใช่ค่ะ
ก็ ค่ะ บางทีก็มีแบบคอวิดีโอแบบพี่จูนต่อบทกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ต่อบทใช่ พอต่อบทกัน
พอด้วยเราเป็นตัวหลักด้วยค่ะหมายถึงว่าเราก็ค่อนข้างที่ต้องทำการบ้านกันเยอะมากๆแล้วก็เป็น เรื่องใหม่เป็น GL อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นซีรีส์แบบ
GL อืม
sapphic เราก็ต้องหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มค่ะมันก็เลยทำให้เราต้อง เข้าไปถึงตัวละครแบบ ลึกมากๆค่ะ
ทำการบ้านหนักแล้วก็อยากทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีค่ะใช่
จริงๆทั้งคู่คือแบบสนิทกันแล้วถามว่าจริงๆมันมีไหนไหมที่ถ่ายทำมาที่แฟนๆได้เห็นมาแล้วเนี่ยยากที่สุดสำหรับ
ว่า
น่าจะเป็นซีนที่เราที่พี่จูนพระพายโทรมาที่เรากำลังสวีทกันอยู่บนโต๊ะ
อ๋ออยู่บนโต๊ะอาหาร
อาหาร ใช่ค่ะก็
อืม มันต้อง
แต่
movement เยอะหมายถึงว่ามันจะมี blocking หลายจุดอะค่ะคือเรียกได้ว่าซีนนั้นอะ
จะอืม
ถ่ายเป็น long take เลยหมายถึงว่าจากจุดที่หนึ่งหนึ่งปุ๊บ
อืมอืม
เดินมาที่ตรงโต๊ะแล้วก็เหมือนแบบพระพายโทรมาปุ๊บแล้วก็ต้อง move มาทะเลาะกันอีกตรงหน้าเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยากสำหรับพวกเรา
ใช่ แต่พี่จูนเขาเป็นคนที่ส่งอารมณ์ดราม่าได้เก่งมากๆนะหมายถึงว่า อันนี้ไม่ได้อวยชมจริงๆนะพี่จูนหมายถึงว่าในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยพี่จูนเขาจะเจอซีนที่ร้องไห้เสร็จ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจแล้วก็ร้องไห้อีกแล้วก็แบบมากุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเป็นคนที่ส่งอารมณ์แล้วก็สวิตช์ตัวเองได้เร็วมากๆค่ะพี่จูน
อืม
ล่าสุดแบบว่าบทตัวเข็มจีราก็ร้องไห้หนักอยู่เหมือนกันนะ เออเวลาที่แบบเศร้าเราก็
ให้
อืม
เศร้าสุดเหมือนกันนะ
เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันค่ะหมายถึงว่า ถึงเรารู้สึกว่าเรารักเขาอะแต่วันหนึ่งเรา โดนไล่มาตลอดอะโดนแบบเขาให้ไล่เราออกไปจากชีวิตอะใครจะไม่เสียใจอะนึกออกปะเราก็แบบว่า
เออ
เอองั้น มันก็ถึงจุดที่เราไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่แล้วทำให้เขายิ่ง เกลียดขี้หน้าเราหรือว่ายิ่งทำให้เขาลืมแฟนเก่าไม่ได้อะเราก็จะไปเผื่อไปแล้วเขาน่าจะลืมได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเขาหงอล่ะ
ก็รอเดี๋ยวรอดูรอ
ดูจากทรงแล้วมันไม่ต้องรอเท่าไหร่
รอ
เออเอาพูดถึงดีกว่าแบบพอซีรีส์ on ไม่กี่ EP ก็คือแบบมีกระแสมาตลอดแล้วก็แบบมาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยแบบวันแรกที่เราออกอีเวนต์แล้วเจอแฟนคลับแบบว่าเยอะมากเงี้ยมัน
โอ้โห
ตื่นเต้นขนาด
ตื่นเต้น <laughs>
ตื่นมา ก
ตอนแรกมีคนบอกไหมว่าแบบมีคนรอเยอะมากเลย
เพราะว่า อีเวนต์แรกที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะมีประมาณพี่ๆมาประหาเราประมาณ 30 คน
อ่าใช่ อีเวนต์แรกคือ
สยาม
ล่าสุดคือไอ้นี่พระรามโรบินสันพระรามเก้าอีเวนต์แรกคู่ของพวกเรา
อ๋อเป็นอีเวนต์ อ๋อแต่ถ้าเป็นอีเวนต์ที่เปิดซีรีส์น่าจะที่
ที่สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์คือค่ะ
แบบอีเวนท์ที่วันนั้นที่แบบครั้งแรกที่พวกคุณ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อค่ะ
อ๋ออันนั้นคือรวมพล
มี เออมีใคร spoil ไหมว่าแบบจะมีแฟนๆมารอ
อันนั้นรวมพล ไม่มี
ไม่มี
แล้วตอนที่
หรอก
เพราะ
ออกไปเป็นยังไงครับโอ้โหแบบเราเคยเห็นจากคนอื่นเขา
โอ้โห ใช
ใช่หนูแบบ
เออ
่
คือวันนั้นเราไปงานของพี่พีด้วยเราไป congrats พี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแฟนๆรู้ว่าเราอ่ะจะมาแล้วเราก็มีการรวมพลแล้วพอเราเดินออกไปอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะไปถึงแบบชั้น
เออ
BTS ข้างบนที่มีแบบคน
เอ็นดูอะ
ยืนโบกมือทำหัว่ใจส่งให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตื่นเต้นมากหนูแบบแทบจะก้าวขาไม่ออกเลยอ่ะมันแบบ
ใช
โอ้โหแบบ นี่ EP 2เพิ่งจะผ่านไปพี่ๆมาหาเราเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะ
โอ้ของจูน วันนั้นจำได้ว่าไปอีเวนท์ที่ โรบินสันนะคะก็มันตื่นเต้นถึงขั้นแบบว่าคือจูนไม่อยากไปเจอหน้างานแล้วจูนแบบช็อกแบบจูนเหวออะจูนก็เลยบอกให้ผู้จัดการ
ค่ะ
ถ่ายรูปให้
ใช่รู้ไม่รู้
พี่ก๊อฟ ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยว่าตอนนี้คนเยอะไหมแล้วเอามาให้ดูแล้วก็แบบ คนเยอะว่ะยังไงวะก็แบบ พยายามตั้งสติแล้วก็แบบอ๋อวันนี้ต้องทำให้ได้แล้วก็บอก Enjoy แต่ก็จะปลอบเราว่าแบบพี่จูนพี่จูนทำได้แบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาออกแต่ละงานอย่างวันเนี้ยเขาก็จะให้กำลังใจตลอดว่าแบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วย
ใช่
อืม
กันหนูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเจอแฟนๆแบบมันได้
ใช่
energy บวก
โอ้โห
โอ้ หนูว่ามันเป็นพื้นที่แห่งความสุขของพวกเราด้วยค่ะเหมือนพอเราได้ส่งพลังความสุขให้พี่ๆเราก็ได้รับกลับอะไรอย่างเงี้ย ทั้งในการแบบว่าเป็นข้อความหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเห็นแล้วพอเราเข้าไปอ่านอ่ะเรารู้สึกว่าโห คนที่ไม่เคยเห็นหน้าพวกเราคนที่ไม่เคยรู้จักพวกเราอ่ะวันนี้เขาแบบเขารักเรามากจริงๆเขา support เขาอยากให้พวกเราแบบเปล่งประกายในแบบวงการบันเทิงที่พวกเรายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้กำลังใจพี่ๆก็ให้กำลังใจพวกเราตลอด
อย่างนี้เราแบบว่าพอเรามาอยู่ในจักรวาลนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ก็
คุณมีขาดอะไรเยอะสุดมัมมี่แฟนจ๋าหรือว่าแบบอะไร ส่วนใหญ่แฟนๆ
อืม โอ้
ส่วนใหญ่แฟนๆมาขอพี่จูนเป็นอะไรเป็นมัมมี่หรือว่าเป็นแฟน
อยากเป็นแฟนพี่จ
มัน เออู
น
โอ้
อยากเป็นเขมจิราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากโอ้อิจฉาเขมจิราอยากขอไปต่อคิวศูนย์พี่จูนอะไรอย่าง
ขอต่อคิวเลย คิว
เออ
เงี้ย
ศูนย์
อยากมีพี่สาวคนสวยเป็นของตัวเอง
อื
เออแล้วเราตอบไปว่า
ม
ต่อคิวค่ะ
เออแล้วของเราของจอยล่ะคะ
ค่ะก็มีพี่ๆหมาเด็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้สงสารหมาเด็กจังเลย
เออ โอ้ก็มีมัมมี่เหรอคะ
ใช่เขาก็จะแทนว่าแบบมัมหมี่มัมหมี่มีพี่ๆเขาตีกันในเอ็กด้วยนะแบบว่าเนี่ยลูกคุณน่ะไปจับมือกับเนี่ยเห็นเข็มจีราไปจับมือกับผู้หญิงคนอื่นก็เลยบอกว่านั่นแม่คอยครับแม่คอย
อ่าเออ
<laughs> เขาคิดว่าเราอ่ะไปเดินจับมือกับ
เออ
พี่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักแบบมันเป็นสีสันอะไรใหม่ที่เราเห็นแล้วเราก็แบบแอบยิ้มไปด้วยค่ะ
เออ เออ อ่าพี่จูนเราเป็นไงเป็นมิติใหม่ๆของแบบสีสันในชีวิตมาช่วงนี้
สีสันมากเรียกได้ว่าคืออย่างที่บอกเลยค่ะว่าเราเห็นทุกการแชร์เห็นทุกโพสต์ทุกข้อความเราก็จะเข้าไปดูจริงๆอย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ยเป็นรูปภาพละกันเราไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยเรามีมุมนี้ด้วยหรอซึ่งพี่ๆทุกคนก็จะแบบพยายามเก็บมีมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูแล้วใจเราก็ชื้นอ่ะใช่ค่ะแฮปปี้
อ่า มีมไหนที่แบบ ถูกใจเรามากที่สุด
ก็
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
ถ้าเยอะมากแต่
เยอะมาก
มันจะมีซีนที่พี่เขาเอาไปตัดเป็นภาษาอีสานบ้างเอา
หมูเค็ม
เออ
รูปเราไปใส่แบบเป็นเพลงอีสานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
น่ารักมากหนูแบบ create มากๆเลยค่ะบางคนบางพี่
เออนึกถึงแล้วก็ขำ
บางคนเอาแบบรูปเราไปเล่นพีเรียดเงี้ยเราตัดแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยใส่ชุดนักศึกษาแต่เราเล่น
มาเจอกัน
เออ
คนละเรื่องนะคะแต่ว่าเขาสามารถแบบให้เป็นเรื่องเดียวกันได้น่ารักมาก
เออ เรียกได้ว่าเป็นแฟนคือรีบไปตามดูผลงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
โอ้โห
ค่ะ
เก่าจริงค่ะ
ก็จริง
เออหนูตัดผมซอยสั้นเลยค่ะใช่
เออมีทุกแบบเวอร์ชันเออ
มีทุกมิติใช่ค่ะ
แล้วแบบ อย่างของพี่ตูนเนี่ยก็จะเห็นบ่อยนะที่แบบว่าเออสงสัยมากไอ้ character ของการทำปากมุกนิดเนี่ยคือจริงมันเป็น character เราหรือเปล่าอันนี้คือ character เรา
character คุณลิน
คุณเป็นอ๋อ
ที่เขาแอบโบแล้วเขาก็แบบ แอบยิ้ม
เออ
อืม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 
อันนี้คือแบบพี่ตูนแบบว่าหรือว่ามันเป็นแบบโดยธรรมชาติที่เราไม่ได้ทันรู้ตัวว่ามัน
เอาจริงป้ามันคือธรรมชาติหมายถึงว่า มันเหมือนว่า มันรู้ว่าจะเป็นเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วมัน ก็จะไปเองแหละ
เหมือนมันเป็นความรู้สึกมากกว่าแล้วมันส่งออกมาทางสีหน้าพี่จูนนะเวลาเขาแบบเขาแอบแอบค่ะ
ใช่ คือเป็นคนสีหน้าเป็นคนเก็บอะไรไม่อยู่
อืม
คือรู้สึกยังไงก็คือจะแสดงออกมาแบบนั้น มันมีวันหนึ่งที่ พี่ชีแบบว่ามองหน้าเราแล้วก็พูดอะไรสักอย่างแล้วจูนก็ทำแบบเหมือนกัดปากเลยอะไรเงี้ยพี่ชีก็หันมามองบอกว่า จูนเลิกกัดปากเนาะคือตอนนี้ฉันติดกัดปากจากแกเนาะแกเลิกทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
นี่ไงกลับมา จริงแต่ว่าอยู่ด้วยกันบ่อยๆก็จะมีมุมที่เราแบบ เออพี่จูนกัดปากแต่เรากัดไปด้วย
เออเนี่ย
เออ
จริง
แล้วเราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้คิดว่าอะไรคือความน่ารักที่สุดของเธอ
อืม
หัวเราะค่ะเสียงหัวเราะเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขามาก เวลาเขาหัวเราะแล้วมันทำให้ทุกคนอ่ะหัวเราะไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของพี่เลยที่แบบโดดเด่นทำให้ทุกคนอยู่ด้วยแล้วคือถ้าพี่จูนหัวเราะออกมาหนูเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับเสียงหัวเราะของพี่จูน
อืม
พี่จูนมาคิดว่าอะไรแบบเป็นความหมาเด็กของเขาที่ฮีใจได้
เขาเป็นคนที่จะมีคำพูด บางคำที่เป็นคำพูดเหมือนว่าเวลาเขาพูดเนี่ยมันทัชใจเรา ใช่แล้วก็ความสดใสของ Enjoy ค่ะคือ Enjoy เนี่ยไม่ใช่ type หมาเด็กแค่ใน รินไม่มีวันรักชีวิตจริงของเขาเนี่ยก็จะเป็น feel แบบพี่จูนวันนี้มันนี่นี่นี่อุ้ยแต่หนูอยากไอ้นี่นี่นี่อะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมีบางมุมที่ introvert เหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วพี่จูนชอบแบบไหนเรา introvert หรือหมาเด็กคะ
ชอบแบบเนี้ยค่ะ เออ เออเสียงหัวเราะพี่ก้างพี่แบบกล้องเหมือนกันเนาะ
อ่า แบบสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบสนับสนุนจนคู่เราแบบว่า อาจจะมีโปรเจกต์ต่อไปหรือเปล่านะ
อืม
อะไร
ค่ะก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่ support รินไม่มีวันรักมาตั้งแต่ EP 1 จนวันนี้เป็นวัน Final EP ที่ให้การ support พวกเราดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นทั้งการปั่นเทรนการแบบเพิ่ม engage ให้พวกเราแบบเฮ้ยให้น้องมีงานอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเราเห็นทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆเลยที่เดินทางมากับพวกเราจนถึงวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนมากๆเลยค่ะที่ช่วยโปรโมทแล้วก็ช่วย ให้พวกเราได้ไปอยู่ในแบบว่าในเพจในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทำให้ Enjoy กับจูนค้นพบในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับจูนก็ อยากขอบคุณทีม Copy A นะคะ ขอบคุณทีม Conversation ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับพี่ๆทุกคน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้พวกเรามาอยู่ในจุดนี้ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์สำหรับจูนมากๆเลย ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ support พวกเรานะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราในชิ้นต่อๆไปด้วย จูนสัญญาว่าจะทำผลงานทุกชิ้นออกมาให้ดีค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
อาจจะมีเรื่องจูน Enjoy ต่อไปก็ได้นะ
อะไรเรื่องอะไรนะ
จูน enjoy เหรอ
จูน Enjoy เฮ้ย
เฮ้ย
เอาสรุปจะเป็นอะไรเหรอ ตกลงเราจะเอาโพลนี้เหรอ เราจะเป็นโพลนี้เหรอ
นี่ไงมันโป๊ะปะ
คือเราโดนแบบว่าใส่สมองกันแล้วเราก็ คือ
อะไรนะคะที่เอนจอยบอกว่าอะไรนะถ้า
อันนี้คือ
ถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วม
อ่ะสรุปคือต้องลงวันนี้ต้องเป็นโพลไหนวันนี้คุณจะเป็นโพลไหน
วันนี้ไม่ enjoy จูนค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องต่อไปล่ะคะ
อาจจะเป็นเอ็นจูนจอย ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่อยากเอาไมค์ลงมากเอออยากเอาตัวขึ้น
นี่ให้ตัวอยากไปนิดเดียวก็ได้
ไม่หมดคนนะ
เอาเดี๋ยวได้ถ่ายรูปเลยก็ได้
อะไรนะเมื่อกี้
จะเป็นให้ได้แกพูดออกไปเต็มเต็มปากเต็มคำ
อ๋อ
ได้ได้
เลย
อยู่ตรงนั้น